ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ มาชมสินค้าสำหรับทำความสะอาดงานหนักกันนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้ายี่ห้อ Ultenic นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับแอปบนมือถือได้ โดยเป็นสินค้าที่ขายในร้านเดียวกันกับ เพชรแว็ก360 แล้วก็เพชรแว็ก720 ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ตัวนั้นก็ใช้งานได้ดี ร้านนี้ชอบทำสินค้าออกมา เป็นสินค้าที่ราคาถูกกว่าท้องตลาดครึ่งหนึ่งเลย มาดูฟังก์ชันของเขานะครับ หลักๆก็คือเราสามารถควบคุมได้ง่ายๆด้วยปุ่มเดียวนะครับ แล้วก็มีความสามารถในการทำความสะอาดพื้นผิวขนาดใหญ่ทำความสะอาดได้ทุกพื้นผิว แล้วก็สามารถเข้ามุมผนังได้ง่ายๆนะครับ ชิดผนังได้ ปกติแล้ว เครื่องทำความสะอาดทั่วไปมันจะมีขอบนะครับ เวลาที่เราเอาไปชิดผนังเนี่ย มันจะทำความสะอาดไม่ได้ชิดเต็มที่นะครับ ยี่ห้อนี้เขาก็พยายามโชว์จุดเด่นว่าเขาสามารถเข้ามุมได้ดีนะครับ จริงๆแล้วเขาก็คือเครื่องดูดฝุ่นแบบมือจับนี่แหละครับ แต่ว่ามันเป็นอเนกประสงค์ สามารถที่จะล้างพื้นได้ ทำความสะอาดพื้นเปียก พื้นแห้ง ดูดฝุ่น ทำความสะอาดทั้งหมดได้ในรอบเดียวเนี่ยครับ เขาพยายามจะสื่อแบบนี้นะครับ ตัวนี้ทางร้านเขาเห็นว่าผมรีวิวเพชรแว็กได้ค่อนข้างละเอียดดีนะครับ ตัวนี้เขาส่งมาให้ยืมรีวิวนะครับ ก็ขออนุญาตเอามารีวิวทดสอบ แล้วก็เอาข้อมูลจริงมานำเสนอนะครับ ส่วนแรกมาดูตัวเครื่องก่อนเลยครับ ตัวเครื่องค่อนข้างลื่นดีนะครับ เขาจะมีล้ออยู่ทั้งหมด 2 ล้อ เนี่ยครับ ตัวนี้ด้านหลัง โอเคเลย เท่าที่ผมเทียบมาหลายๆรุ่นเนี่ย รุ่นนี้ค่อนข้างลื่นดี แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะมียางปัดไม่ให้น้ำมาด้านหลังนะ ถ้าเราเลื่อนไปด้านหน้าเนี่ย ตรงนี้จะปัดน้ำให้เข้าสู่ใบแปรงปัดตรงนี้นะครับ แปรงปัดตัวนี้ก็จะดูดเข้าด้านในหมดเลย ซึ่งโอเคนะ ค่อนข้างดี ตรงนี้ก็มีล้อลื่นๆอยู่เพื่อประคอง ไม่ให้กดแปรงปัดเยอะเกินไป ตัวนี้เป็นตัวให้ พื้นขึ้นมาจากพื้นบ้านเล็กน้อยนะครับ ก็โอเคนะ แล้วก็ บริเวณด้านหน้าผ้าปัดตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะถอดออกมาได้นะครับ กดตรงนี้ กดตรงสีส้มนะ สีส้มคือกดได้ทุกจุดนะครับ พอกดขึ้นมาเราก็จะถอดตัวนี้ออกมาได้ ตรงนี้เป็นฝาครอบเฉยๆ เขียนว่า Master Clean นะครับ ค่อนข้างทำออกมาได้สวย บริเวณนี้ จะเป็นสแตนเลส ตรงนี้ไม่มีความหมายอะไรนะครับ ตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์อยู่นิดหน่อย เข้าใจว่าเป็นจุดดูดลมดูดอากาศอะไรประมาณนี้นะ ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้สามารถถอดออกมาได้ แต่เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องถอดนะครับ เขาจะทำความสะอาด self cleaning ถอดออกมาได้เช่นนี้นะครับ แบบนี้เลย กดสีส้มแล้วก็ถอดออกมา แล้วก็บริเวณนี้ถอดได้ครับ แปรงพวกนี้ ผมเห็นตรงนี้คือมอเตอร์ เนี่ย บริเวณนี้คือมอเตอร์ ลองทดสอบดู นะครับ หลักการทำงานก็แค่นี้เอง เขาจะปั่นเศษอาหารเศษฝุ่นเศษน้ำ ขึ้นไปยังเครื่อง ซึ่งด้านล่างเนี่ยจะมีสูญญากาศดูดเข้ามานะครับ บริเวณถังตรงนี้ ถ้าใครเคยใช้ก็น่าจะพอเห็นภาพ ปกติแล้วสินค้าพวกเนี้ย รุ่นดังๆ ยี่ห้อดังๆ เขาราคาหมื่นกว่าบาทเลยนะครับ แต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยราคาหน้าร้านอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะครับ พอส่วนลดแล้วก็น่าจะประมาณ 5,000 รอส่วนลดแล้วก็สั่งซื้อเนี่ยน่าจะคุ้มกว่านะครับ ด้านล่างก็มีอยู่เท่านี้ ส่วนด้านหน้าครับ หลักการของด้านหน้าคือ เครื่องจะดูดลมดูดรูตรงนี้ครับ รูตรงนี้คือดูดทั้งเศษทั้งลม ทั้งฝุ่นทั้งน้ำเขอะอะไรพวกนี้เศษอาหารขึ้นมาผ่านท่อนี้ แล้วก็เข้ามาท่อนี้ครับ เป็นหน้าที่ของเขาแล้วขึ้นมาข้างใน พอขึ้นมาสุดตรงเนี้ยมันก็จะมานองอยู่ตรงเนี้ยเป็นเศษอาหารฝุ่นน้ำอะไรพวกนี้อยู่ตรงนี้เป็นหลักการ แล้วก็ลมก็ผ่านออกมา แล้วก็ผ่านออกมาทั้งท่อนี้ เหมือนเครื่องดูดฝุ่นแหละครับ แต่ว่าระบบของเขาสามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ด้วยเนี่ยครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้ด้านในครับ ด้านในเราสามารถถอดได้ นี่นะครับ ค่อยๆถอด ตัวนี้จะเป็นยางอยู่ทำให้เราถอดยากนิดนึง พอถอดออกมาตัวนี้ล้างได้ครับ สบายๆนะครับ เป็นพลาสติกแข็งๆ ค่อนข้างเหนียวเท่าที่สัมผัสดู แล้วบริเวณด้านในตรงนี้นะครับ จะมีเซ็นเซอร์น้ำอยู่ ระดับน้ำจะเซ็นเซอร์ตรงนี้ พอน้ำเยอะเนี่ยเขาจะมีการแจ้งเตือนว่าถังเก็บความสกปรก นะครับ เต็มแล้วนะ เขาจะมีปกติแล้ว ระบบของเขาเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าจะมีพวก การเตือนถังเก็บของเสียเต็มนะครับ แล้วก็บริเวณนี้ โอ้ค่อนข้างสวยทำออกมาได้2ชั้นเลย ชั้นล่างมีตะแกรงด้วย ในการถอดตัวนี้นะครับ จะเป็นตะแกรงดักฝุ่น ก็กดตัวนี้มีตัวล็อกอยู่นะครับ กดขึ้นมาแล้วก็เอา HEPA ตัวเนี้ย เข้าใจว่าเป็นตัวกรอง โอ้ มันเป็นตัวกรองชิ้นยาวครับ ข้างในมีหลายชิ้นเข้าใจว่าตรงเนี้ยคงต้องไปหาซื้ออะไร เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวจะเอามาแปะไว้ให้ ปกติแล้วหน้าร้านเขาควรจะวางขายนะครับ ยี่ห้อนี้เขามีวางขายหลายๆอย่างอยู่แล้ว ค่อนข้างดูดีหนา แต่คิดว่าถึงจุดๆหนึ่งมันอาจจะเต็มนะ ซึ่ง ปกติแล้วผมเคยใช้แบบนี้ ผมก็เอาไปล้างน้ำเปล่านี่แหละครับ ล้างแล้วก็เขย่าออกล้างออกหมดได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่การดักฝุ่นเฉยๆ เสร็จแล้วก็เก็บครับ เก็บแบบนี้ก็ได้ หรือจะเก็บอีกด้านหนึ่งก็ได้ ผมแนะนำว่าเก็บซ้อนกลับไปที่เดิมโอเค ประมาณนี้ ดังแก๊กนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาสวมกลับเข้าไปให้ถูกด้านตาม slope นะ ตามนี้ สวมเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเดิม มี โลหะอยู่ทั้งหมด 3 แกนนะครับ เข้าใจว่า 3 แกนเนี่ยเป็นสื่อสัญญาณการเต็มนะครับ แล้วก็ลมโฟลว์อะไรพวกนี้ที่มีเซ็นเซอร์อยู่ หรือแปะไม่สนิทนะครับ บางที ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่ตัวเนี้ยที่เป็นถังเก็บของเสียเนี่ยเขาก็จะเตือนว่า ให้ เสียบถังเก็บของเสียก่อน หรือว่าเสียบให้สนิทอะไรทำนองนี้นะครับ มันจะแน่นนิดนึงกดแรงๆนะครับ เสร็จแล้วคราวนี้มาดูถังน้ำดี ของเรากรณีที่เวลาเราใส่จำเป็นต้องใส่ถังน้ำดี เพราะว่าเราต้องล้างพื้นกดตรงนี้ครับสีส้มเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ดึงออกมา เขาก็จะมีด้านล่างซึ่งเป็นวาล์วปล่อยน้ำถ้าเกิดมีการกดเขาจะไหล กดแบบเนี้ยไหล ด้านล่างจะมีตัวกดจุกตัวกดตรงนี้อยู่แล้วก็ลูกยางนะครับ ก็ปล่อยเข้าไปแล้วมีไฟฟ้าอยู่2ขั้วเข้าใจว่าเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ตรงนี้ บริเวณด้านนี้ สามารถที่จะเปิดใส่น้ำได้ ตรงนี้ใส่น้ำเข้าไป ใส่น้ำ max ก็จะมีขีดตรงนี้นะครับ เติมให้เต็มแค่จุด max นะครับ แล้วทุกอย่างก็จะสามารถที่จะเซ็นเซอร์ของเขาเอง เขาจะมีเซ็นเซอร์น้ำอยู่ บางรุ่นบางยี่ห้อปกติเซ็นเซอร์เขาอยู่ข้างในฝังเอาไว้เช็คระดับน้ำนะครับ น้ำถึงเท่าไหร่แล้วน้ำหมดหรือยังอะไรทำนองนี้ก็จะมีบอกเอาไว้อยู่ ก็โอเค แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว แก๊กนะครับ แล้วก็บริเวณนี้ครับ เอาไว้ใส่แบตเตอรี่นะครับ สังเกตดูตรงนี้มีขั้วแบตเตอรี่อยู่ เอาแบตเตอรี่มาเสียบแล้วก็ใช้งาน แล้วก็บริเวณนี้ครับมีปุ่มกดเอาไว้ปิดเสียงด่วนนะครับ ตรงนี้เอาไว้ถอดก้านข้างบน ตรงนี้เอาไว้สวมก้านจับนะครับ มาดูในกล่องนิดนึงครับว่าเขาให้อะไรมาบ้าง ตัวนี้เป็นก้านจับครับ ก้านจับก็คือตัวมือจับตัวเครื่องนี่แหละ กรณีที่เราจะใช้เครื่องก็ต้องใส่ตัวนี้เข้าไป จะเป็นตัว control นะครับ ตัวนี้มีปุ่มเปิด เดี๋ยวเรามาทดสอบกันอีกที โอ้ สวยดี แล้วก็ มี finish line ก็คือสวมเข้าไปถึงจุดนี้แล้ว ถือว่าสุดแล้วนะครับ งานละเอียดดีถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็จะมีสลักอยู่นิดนึง มีปลั๊กไฟ ตรงนี้ปลั๊กไฟเพื่อควบคุมตรงนี้นะครับ ปกติเราก็ไม่ค่อยได้ถอดหรอกใส่เข้าไปครั้งแรกแล้วก็แค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็มีแปรงครับ เข้าใจว่าแปรงตรงนี้เอาไว้ล้างแท้งน้ำเสียกับน้ำดี ส่วนใหญ่จะใช้ แปรงแท้งน้ำเสียนะครับ มีคู่มือมาให้ คู่มือค่อนข้างละเอียดดี เป็นคู่มือภาษาไทยด้วยครับ ตัวนี้ โอ้ทำออกมาได้ดีครับ ละเอียดยิบเลย เดี๋ยวผมขอศึกษาก่อน ถือว่า ครบถ้วนครับ มีวิธีประกอบใบรับประกัน 1 ปี แบตรับประกัน 6 เดือนตามนี้นะครับ มีปัญหาการใช้งานติดต่อ แอดไลน์ @digilifegadget นะครับ เป็นร้านที่ผมสั่งซื้อเพชรแว็กมาเนี่ยแหละ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งเป็นอีกยี่ห้อนะครับ ขายในนาม Ultenic นะ ผมใช้ Pet Vac 360 แล้วค่อนข้างชอบ แล้วก็ที่บ้านติดใจมาก ราคาคุ้มค่ามากๆ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่กำลังมองหาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับ Pet Vac 360 ผมมองว่าคุ้มจริงๆนะ ผมยังใช้อยู่เลยแล้วใช้อาทิตย์หนึ่งเนี่ย 5 วันนะครับ ถัดมาตัวนี้เป็นถาดรองครับ ถาดรองบริเวณนี้จะมีช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ กรณีที่เข้าใจว่าตอนชาร์จตัวนี้เป็นขั้วสำหรับชาร์จ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นขั้วสำหรับชาร์จเหมือนกันสำหรับชาร์จเครื่องกรณีที่แบตอยู่ในเครื่อง อาจจะไม่จำเป็นต้องชาร์จ เราสามารถถอดแบตได้ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอดูอีกทีนึง ตัวนี้ ไม่มีอะไรครับ ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งขวานะครับ บริเวณกลมๆ เอาไว้เก็บแปรง แล้วก็บริเวณนี้เอาไว้เก็บแท่ง HEPA หรือส่วนที่เป็นไส้กรองนะครับ บริเวณนี้ผมไม่แน่ใจ ส่วนตรงนี้เอาไว้วางตัวเครื่องครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ สังเกตดูเหมือนว่าจะเป็นหลอดไฟให้ความร้อน คิดว่าน่าจะเป็นการ เพิ่มความอุ่นให้มันแห้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที บริเวณด้านหลังแท่นชาร์จครับ จะมีฉลากอยู่เป็น Ultenic นะครับ แล้วก็ Input โวลต์ 26 โวลต์ ซึ่งก็ใช้อะแดปเตอร์เขานั่นแหละนะครับ เป็นโมเดล AC1 Input Current กระแส 1 แอมป์ก็คือ 26 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ ก็ไม่ต้องสนใจหรอกใช้อะแดปเตอร์ของเขาก็พอนะครับ อันนี้ก็เป็นสเปคทางเทคนิค คือประมาณว่าเขาจำเป็นต้องเขียน เพราะว่า อาจจะไม่ผ่านมอกหรืออะไรทำนองนี้ เป็นหน้าที่ของผู้ผลิตที่ต้องใส่มานะครับ มี HEPA เอาไว้กรองเป็นลมด้านหน้าอีก 1 แผ่นมาให้เป็น 1 กล่องนะครับ ตัวนี้เป็น 1 ชิ้นดีกว่า ตัวนี้ 1 ชิ้นก็สามารถเอาไว้ทดแทนกันได้ ตัวหนึ่งแห้ง ตัวหนึ่งเปียกสลับกันล้างใช้งานนะครับ ถัดมาเป็นแบตเตอรี่เป็นก้อนสีขาวครับ เป็นรูปทรงที่เอาไว้ประกบด้านหลัง ค่อนข้างสวยดี วัสดุดี มีปุ่มสีส้มไว้ให้กดทุกจุดที่เป็นสีส้มที่เขาทำเอาไว้ให้คือกดเลยครับ สังเกตง่าย ดูรายละเอียดดี ราคาไม่แพงแล้วรายละเอียดดีกว่ายี่ห้อแพงๆซะอีกนะครับ แบตเตอรี่ Ultenic นะครับ เป็น Rechargeable Lithium Battery Pack 26 โวลต์ 1 แอมป์ตามนี้นะครับ ซึ่ง Capacity ก็ 4,000 มิลลิแอมป์อาร์นะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคไม่ใหญ่มาก แต่โดยสเปคแล้วเนี่ยเขาบอกว่าใช้ได้ประมาณ 42 นาทีหรือ 45 นี่แหละครับ ถือว่าเพียงพอกับการทำความสะอาดรอบหนึ่งนะ ถือว่าเยอะเลยนะครับ ในกล่องเขาแถมน้ำยาทำความสะอาด Floor Cleaning Solution มาให้เป็นยี่ห้อ Ultenic นะครับ เหมาะสำหรับทำความสะอาดกระเบื้องปูนหินอ่อนและพื้นผิวอื่นๆอีกมากมาย ก็เป็น น้ำยาสำหรับการทำความสะอาดครั้งแรกนะครับกรณีที่ซื้อหรือคุณจะใช้น้ำยาของคุณเองก็ได้แต่ก็ลองดูก่อนนะครับเขาแถมมาก็น่าจะเหมาะกับยี่ห้อเขาเอง สำหรับอะแดปเตอร์ที่ให้มาก็เป็นแบบปลั๊กกลม2ขาฝั่งนี้เข้าใจว่าเป็น 5.5 มิลนะครับ แล้วก็สเปคก็ตามนี้ เสียบไฟบ้านเราได้เลย กินไฟ1แอมป์26 วัตต์นะครับ ประมาณนี้ก็คือไฟออกไปยังตัวเครื่องชาร์จก็คือ1แอมป์26 วัตต์ ผมก็มองว่ามันคือกินไฟ 220 โวลต์โดยประมาณ1แอมป์ max แต่ก็คิดว่าเท่ากันกับไฟที่ออกไปนั่นแหละครับ อีกชิ้นหนึ่งก็คือผ้าปัดฝุ่นครับตัวนี้เป็นผ้าปัดฝุ่นทรงกลมนะครับก็เป็นตัวทดแทนเอาไว้สำรอง ซึ่งฝั่งนี้จะมีแกนหมุนได้ฝั่งนี้เอาไว้สวมเขาออกแบบมาให้สวมเข้าไปแล้วก็ล็อกนะครับ เท่าที่ดูแบบเนี้ยจะไม่ติดผมนะคือปกติแล้วส่วนใหญ่ที่เจอนี่คือผมมันจะมาติดด้านข้างผมมันจะมาติดด้านข้างถ้าออกแบบมาดีเนี่ยตรงนี้จะไม่มีผม ส่วนใหญ่พอผมติดด้านข้างแล้วมันจะไหม้แล้วมันจะมีกลิ่นแล้วมันจะฝืดพอฝืดแล้วก็เริ่มเสียนะครับออกแบบมาได้ดีนะตัวนี้ต้องมาดูระยะยาวอีกทีหนึ่งนะครับเขาให้ผ้าแบบนี้มา2ชิ้นนะครับก็ถือว่าสามารถสลับกันใช้ได้ค่อนข้างโอเคดี ให้เปิดเติมน้ำตรงนี้เลยนะครับที่เหลืออยู่ก็ไม่มีอะไรตรงนี้เป็นตัวกดสลักเวลาถอดแค่นั้น ก็ให้เติมน้ำ เปล่านี่แหละนะครับน้ำเปล่าทั่วๆไปน้ำขวดน้ำกรองแต่ผมก็แนะนำน้ำกรองนะครับเพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานๆเนี่ย เป็นน้ำประปามันจะเป็นตะไคร่นะครับ บางทีเราใช้ไม่บ่อยถ้าเป็นน้ำกรองเนี่ยเขาจะกรองพวกแบคทีเรียออกไปแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ที่เราเห็นเขามีน้ำยาทำความสะอาดมาให้เป็น Ultenic Floor Cleaning Solution นะครับ เป็นสูตรมะนาวซึ่งผมก็ลองศึกษาดูเขาบอกว่าให้ใส่บริเวณนี้นะครับเขาเขียนเอาไว้ว่าตรวจสอบให้แน่ใจว่าใช้น้ำยาทำความสะอาดสำหรับผลิตภัณฑ์นี้นะครับซึ่งก็คือ Ultenic Cleaning ตัวนี้แหละนะครับ Floor Cleaning Solution ก็ผสมเข้าไปในอัตราส่วนของ1ต่อ100นะครับ ฝาขวดขนาด 10 ml เข้าใจว่าฝาขวดนี้นะครับ น้ำยา1ฝาขวดกับน้ำ1ลิตรนะครับซึ่งน้ำ1ลิตรก็คือ1แท้งพอนี้เต็มพอดีนะครับ ลักษณะน้ำยาผลิตภัณฑ์ Ultenic ก็จะเป็นใสๆนะครับนึกว่าน้ำเปล่านะ ใส่น้ำยาเข้าไปเสร็จแล้วก็เขย่าครับ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้จากนั้นก็กดครับ ถือว่าเสร็จแล้ว ตอนนี้ถังเก็บน้ำสะอาดปกติถังเก็บน้ำสกปรกก็ปกติยังไม่เต็ม แปรงลูกกลิ้งก็ปกติ แบตเตอรี่ 88% นะครับกำลังชาร์จอยู่เป็นสีเขียว ทำความสะอาดตัวเองฆ่าเชื้อเปิดนะครับยังไม่ได้เริ่มสามารถกดเริ่มได้เลยลองดูตรงนี้ก่อน การทำความสะอาดเป็นยังไงบ้างข้อมูลประวัติทำความสะอาดไปแล้วกี่รอบกดไปกี่ครั้งนะครับอันนี้เป็นข้อมูลสถิติ ตามนี้เลยยังไม่มีข้อมูลนะครับ สามารถแชร์ได้ แล้วสัญลักษณ์ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ จะมีสัญลักษณ์ของการอบโอโซนทำความสะอาดแล้วก็สัญลักษณ์ Wi-Fi นิ่งแล้วถ้าเกิดยังไม่เชื่อมต่อ Wi-Fi จะเป็นสัญลักษณ์ Wi-Fi กะพริบนะ เราสามารถเปิดมือถือเช็คสถานะได้นะครับ การทำความสะอาดโดยทั่วไปก็ใช้เท้าเหยียบไว้แล้วก็ออกมาแบบนี้ครับ พร้อมนะครับเราก็เปิด เขาจะมีแรงดึงไปข้างหน้าเราจะสบายหน่อยนะครับแต่ตอนดึงก็ถอยกลับเบาๆไม่เป็นไรแต่แรงดึงไปข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างดูดีนะครับ ประมาณนี้จะมีโหมดการใช้งานอยู่เล็กน้อยก็คือเรากดตรงนี้เป็นการเปลี่ยนโหมดถ้ากดตรงนี้คือปิดครับ พอปิดแล้วเขาจะมีการดูดลมนิดนึงเพื่อล้างท่อที่อยู่ตรงกลางที่เป็นแกนนะครับดูดลมออกให้หมดนะครับน้ำจะได้ไม่หยดน้ำจะไม่หยดสังเกตว่าน้ำไม่มีเลยค่อนข้างดีนะครับ แล้วการทำงานเสียงไม่ดังมาก เสียงโหมดทั่วๆไปก็คือเบาเลยแหละนะครับเสียงพูดของโอเปอเรเตอร์ก็ไม่ดัง ตอนนี้ผมปิดไปถ้าเกิดเราจะเปิดเสียงโอเปอเรเตอร์ก็กดตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ
ปิดเครื่อง
ตอนนี้จะมีเสียงแล้วครับเป็นเสียงปิดเครื่อง ตอนเปิดนะครับ เขาบอกแบตเตอรี่เป็นโหมด smart แบตเตอรี่เหลืออยู่ 86% นะครับ เราจะเปลี่ยนโหมดตรงนี้เปลี่ยนโหมดตรงนี้ปิดเปิดตรงนี้เปลี่ยนโหมดเป็น โหมด
โหมดสูงสุด
Max ก็คือดูดสูงสุดครับดูดแรงนะครับ ดูดลมแรงมากแล้วก็จะมีแรงในการวิ่งเยอะขึ้น
โปรดตรวจสอบว่ามีน้ำอยู่ในแท้งน้ำสะอาดโปรดรอสักครู่ในขณะที่กำลังฆ่าเชื้อ
ตอนนี้ระบบกำลังดูดน้ำจากแท้งน้ำสะอาดเข้าไปเหมือนไปทำอะไรบางอย่างด้านในเพื่อเป็นการฆ่าเชื้ออาจจะเป็นเพิ่มโอโซนเพิ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่แน่ใจว่าเพิ่มอะไร เดี๋ยวถึง 100% ก็สามารถเอาออกมาทำความสะอาดได้ครับเป็นโหมดของเขานะ ลองอ่านตามคู่มือเพิ่มเติมนะครับ เขาก็บอกว่าเป็นการเตรียมน้ำยาฆ่าเชื้อครับ
การฆ่าเชื้อพร้อมแล้ว โหมดการดูดซับน้ำ
โหมดการดูดซับน้ำคือการดูดอย่างเดียวครับไม่มีการปล่อยไม่มีการทำอะไรนะครับดูดน้ำเก็บเฉยๆ
โหมดอัจฉริยะ
โหมดอัจฉริยะจะเป็นโหมดที่เขาตั้งมาให้ จะมีทุกอย่างครับ ทั้งดูด ทั้ง ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำอัตโนมัติเรื่อยๆ ค่อนข้างทำงานได้ดีครับ เข้าตรงซอกได้ดีข้างๆ ปกติตรงนี้เป็นที่วางรองเท้านะครับ คือสะอาดหมดจด นะครับก็ชัดเจนว่าทำความสะอาดได้ดีครับ ผมไม่ได้ทดสอบงานหนักให้นะ แต่จริงๆแล้วเขาสามารถที่จะดูดฝุ่นเคลอะๆได้ ดูดอาหารได้ตามที่มีคลิปที่เขาทำไว้ให้ดูนะครับ
โหมดสูงสุด โหมดการดูดซอกน้ำ ปิดเครื่อง
ผมมีเพชรแว็ก360 อยู่ตรงนี้นะครับ ทำงานเกือบทุกวัน แล้วก็กำลังจะทำความสะอาดตอนนี้ผมต่อแท่นชาร์จเสร็จแล้วนะ แล้วเรา ใส่เครื่องเข้าไปนะครับ
กำลังชาร์จ
เขาก็จะกำลังชาร์จ แบตเตอรี่ 83% นะครับ ในระหว่างนี้เราสามารถกดปุ่มทำความสะอาดได้ หรือสั่งทำความสะอาดผ่านมือถือผ่านแอป Ultenic ก็ได้นะครับ กดปุ่มนี้
เริ่มทำความสะอาดตัวเอง โปรดรอสักครู่ในขณะที่กำลังทำการฆ่าเชื้อ
เขามีการฆ่าเชื้อ ผมไม่แน่ใจว่าเตรียมน้ำยาหรือฆ่าเชื้อตรงไหนก็ปล่อยเขาทำไปนะครับ ลองศึกษาจากคู่มือนะ ท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องประเภทนี้สำหรับงานหนักอยู่ แนะนำเลยครับ Ultenic AC1 Master Clean นะครับ ถือว่าราคาถูกกับท้องตลาดเกินครึ่งด้วยซ้ำไป
การฆ่าเชื้อพร้อมแล้ว ทำความสะอาดแปรงลูกกลิ้ง
ตอนนี้เขาก็จะเริ่มทำความสะอาดแปรงลูกกลิ้งครับ
ทำความสะอาดท่อ
ตอนนี้มีการทำความสะอาดท่อ ก็คือดูดน้ำ เริ่มมีกลิ่นครับ ไม่แน่ใจว่ากลิ่นออกมาเป็นกลิ่นอะไร กลิ่นน้ำยาออกมา แล้วก็ลมค่อนข้างแรง
ทำความสะอาดแท็งลึก
ตอนนี้น้ำก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ สีดำนะ
ทำความสะอาดท่อ ทำความสะอาดตัวเองเสร็จแล้วโปรดเทน้ำออกจากถังน้ำทิ้ง
เขาบอกว่าให้เทน้ำออกครับ
เป่าแปรงลูกกลิ้ง
เหมือนจะกำลังเป่าแปรงลูกกลิ้ง ตอนนี้รู้สึกมีกลิ่นโอโซนออกมานะครับ เป็นกลิ่นคล้ายๆกับเครื่องฟอกอากาศชนิดโอโซนเลย ขอให้เทตรงนี้เราก็เอาตัวนี้ไปเทก่อน ให้คุณล้างทำความสะอาดแท้งสำหรับเก็บความสกปรกตรงนี้ครับ เก็บน้ำเสียแล้วก็เอาไปตากให้เรียบร้อยนะ ตอนนี้ผมก็เพื่อความรวดเร็วผมเอามาวางไว้ก่อนพร้อมประกอบนะครับ แล้วก็บริเวณนี้เขาเหมือนกำลังอบโอโซนฆ่าเชื้ออยู่นะครับ ตรงนี้ก็คุณต้องเอาไปเช็ดด้วย เอาไปล้างให้เรียบร้อยครับ สามารถล้างได้ทั้งหมดเลย หลังจากนั้นก็เอาไปตากนะครับ บริเวณนี้ก็ใช้ทิชชู่มา ซับให้แห้งนะครับ บริเวณนี้นะ ก็จะมีการเป่าลมออกมา ตรงนี้เป่า ผมก็เชื่อว่ามันน่าจะไม่แห้งครับ มันน่าจะหมาดๆ ถ้าอยู่ตรงเนี้ยแนะนำว่าเอาไปตากดีกว่านะครับ ซึ่งบริเวณนี้เขามีที่สวมเอาไว้ให้นะครับ แนะนำว่าให้ยกเครื่องออกก่อนนะครับ ยกออกมาแบบนี้ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ เราจะถอดออก เพื่อที่จะเอา ตัวแกนเนี่ยครับออกมาตากนะครับ ก็ถอดออกมา เสร็จแล้ว ตรงนี้มันก็จะ เปียกๆชุ่มๆหน่อย แต่มันล้างเสร็จแล้วแหละนะครับ โดยกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นน้ำยานะครับ ก็นิดหน่อย หลังจากนั้นเราก็เอามาสวมเข้าตรงนี้ วางไว้ให้มันแห้งนะครับ ส่วนตรงนี้ เข้าใจว่าเราก็ประกอบกับหรือวางไว้แบบนี้ก็ได้ครับ ประกอบทุกอย่างกลับ ก็เสร็จแล้ว เหลือแค่ทำความสะอาดครับ ก็น่าจะแค่นี้ครับสำหรับขั้นตอนการใช้งานแล้วก็การทำความสะอาดเครื่อง Ultenic AC1 นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างดี โดยรวมผมรู้สึกว่าทำงานได้เงียบดี แล้วก็ไม่เหนื่อยมือเพราะว่าเวลาที่เดินหน้าเขามีแรงดึงนะครับ ไม่แน่ใจว่าแรงดึงตัวไหนช่วย อาจจะเป็นตัวแกนตรงนี้ช่วยเฉยๆก็ได้ ผมไม่เห็นมีล้อเลยนะครับ หรืออาจจะเป็นล้อตรงนี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ จริงๆล้อตรงนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ น่าจะเป็นตัวแกนนี่แหละ ดึงพาไปมันไม่เมื่อยมือ ตอนถอยเนี่ยมันก็ดึงง่ายครับ ไม่มีปัญหา และอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบการออกแบบของเขาเนี่ยทำได้ดี บริเวณที่เป็นการดูดตรงเนี้ยไม่มีน้ำค้างเลย พอเราเปิดโหมดดูดแรงแค่นี้เองเขาก็ดูดน้ำกลับฟืดหมดเลย ยิ่งตอนสุดท้ายนะครับ ที่เราปิดเครื่องเนี่ยเขาจะมีโหมดที่คิดมาแล้วก็คือเพิ่มแรงดูดนิดนึงฟืดเพื่อให้ น้ำในท่อมันถูกดูดเข้าไปในแท้งน้ำเสียหมดเลย มันจะไม่มีน้ำหยดเหมือนยี่ห้ออื่นๆ ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยใช้มานะครับ ก็โอเค ตัวนี้ Ultenic AC1 นะครับ รุ่น Master Clean ใช้ได้ดีก็ ยืนยันครับ ถามว่าคุ้มไหมกับราคา 5,000 หลายๆ คนที่เขาซื้อไปแล้วเขาก็คอมเมนต์ไว้ว่าคุ้มดีราคาถูกด้วยดีกว่าไปซื้อรุ่นที่ราคาหลักหมื่นนะครับทำออกมาได้คุ้มค่าจริงๆ อีกแล้ว แต่ก็ดูความจำเป็นด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคอนโดอะไรพวกนี้ก็อาจจะเหมาะกับเครื่องที่เป็น Pet Vac 360 แค่นั้นก็พอนะครับ เพราะว่าไม่มีงานหนักอะไร แต่ถ้าเกิดเป็นร้านอาหาร เป็นคอนโดอพาร์ตเมนต์พื้นที่กว้างๆอะไรพวกนี้รวมถึงวัดด้วยนะครับ ก็ซื้อไปถวายวัดก็ได้ได้บุญด้วย พื้นที่กว้างๆก็สามารถที่จะใช้เครื่องนี้เดินยาวๆเลยครับ มันสะดวกดีสบายไม่เมื่อยมือด้วยนะครับ เหมาะกับพื้นที่ใหญ่ๆ งานหนักๆ ผมก็เอาข้อมูลมาฝากประมาณนี้ครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามอยากทดสอบไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย แต่จริงๆแล้วผมตั้งใจที่จะทำคลิปทุกด้านนะครับ คล้ายๆ Petvac 360 เดี๋ยวจะตัดคลิปแต่ละส่วนออกมาให้เห็นภาพชัดเจน สามารถค้นหาได้ง่ายนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ